สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันพุธที่ สี่ กันยายนนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ เคลื่อนก็เคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ นะคะ ราคาทองคำก็ แกว่งตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ โดยเมื่อคืนนะคะก็มีการกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้นะคะ เมื่อประธานาธิบดีโอบามาได้รับเสียงสนับสนุนจากผู้นำพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าสภาคองเกรสจะอนุมัติการเข้าโจมตีซีเรียนะคะ แต่ในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยราคาอ่อนตัวลงมาใกล้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสาม นะคะ ก็มีข่าวประชาชนของสหรัฐไม่สนับสนุนให้สหรัฐเข้าโจมตีซีเรียนะคะ โดยจากผลสำรวจของรอยเตอร์ระบุว่ามีเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่สนับสนุนให้เข้าโจมตีซีเรีย อีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะเบื่อหน่ายที่สหรัฐเข้าไปทำสงครามภายนอกประเทศนะคะ ในช่วงนี้ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังแข็งค่านะคะ แต่ว่า ในช่วงบ่ายก็มีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะ ในช่วงในช่วงบ่ายนี้เช่นกันนะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในคืนนี้นะคะ ก็มีข้อมูลการค้าระหว่างประเทศนะคะ ตอนทุ่มครึ่ง แล้วก็ช่วงสามทุ่มนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็ในช่วงตีหนึ่งนะคะ มีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจหรือว่า Beige Book นะคะ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ หลังจากที่ขึ้นไปไฮบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะ ใน indicator ในระยะสั้นนะคะ อาร์ เอส ไอ ในช่วงที่ขึ้นไป high ก็เข้าสู่เขต overbought นะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการขายทำกำไรแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็อ่อนตัวลงมาด้วยนะคะ เราก็ยังมองว่าวันนี้มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าหากว่าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันก็จะมากลับเป็นแนวโน้ม แนวโน้มเชิงลบอีกนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ทิศทางของราคาทองคำนะคะ ค่อนข้างที่จะแกว่งตัวออกด้านข้างนะคะ ไม่สามารถที่จะบอกทิศทางได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก นะคะ ไฮของเมื่อคืนนี้ แล้วถ้าผ่านไปได้ก็มีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ในช่วงนี้ก็แนะนำให้ trading นะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าเปิด long ได้นะคะ แล้วก็ปิดทำกำไรที่บริเวณแนวต้าน หรือว่าถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมานะคะ ก็อาจจะเปิด short นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำ ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ